กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวพิมพาเพลินพาพีมาน้องมาเฮ็ดแกงผักทองเนาะพี่น้อง แกงใส่ไก่มื้อนี้ เดี๋ยวพามาหั่นไก่ก่อน มาหั่นไก่แล้วเราจะสิพาไปปอกผักทอง อ่อม แกงอ่อมผักทอง เฮ็ดแกงอ่อมผักทองน่ะอยากกิน บ่ใส่ไก่หลายดอกพี่น้อง แกงไม่เยอะค่ะทำจักถั่วเลยจ้า ค่อยเป็นก็ค่อยไปเนาะพี่น้อง จับไก่แล้วล่ะเดี๋ยวพาไปปอกมะเขือทองเลย แกงปีนะพี่น้อง ปีหัวน้อยๆนึงดอก แกงพอดีครับเช้าครับเดียว แกงปีมาเบิ่งวิธีแกงปีนำกันเลย แกงแบบใดจังสิแซ่บเนาะข้าวเบื่อใส่จักหน่อย หั่นปีแล้ว เดี๋ยวพาอีตู่มาเด็ดก่อน มาตำข้าวเบื่อก่อน อ่า คั่วกับส่งหกจักหน่อยดอกพี่น้อง ใส่ข้าวเบื่อลงไปนะพี่น้อง รอหม้อพด ผักอีตู่พี่น้องเก็บมาแต่หน้าเด้ งานในกินผักปลอดสารพิษ บ่บ่ค่อยได้ซื้อผักกินแล้วพี่น้อง ตากับยายเราเฮ็ดสวนใหญ่ไว้เลยเด้ แกงเวลาผักอีตู่มันเป็นดอกในนี้เขาก็เอาเลยเนาะพี่น้อง กลางมันเฮาเอาออกเวลากินมันกินง่าย เฮาตัดลงทางกลางกินได้บ่ได้พี่น้องแต่ว่า ก็คือว่าล่ะเนาะมันจะเป็นกลางเนาะ บ่เห็นหน้าไหมคะคันเอาขึ้นไปบ่เห็นจ้ะ บ่เห็นหน้าคนไลฟ์ มื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยสาวพิมพ์พาพี่พาน้องมาแกงปี่ใส่ไก่กินพี่น้อง ไปอีตู้กัน พอหม้อเริ่มพดแล้วเนาะพี่น้องมาเปิดฝาหม้อขึ้น เราก็จะมาเอาปีลงไป แกงอันนี้ง่ายๆหนึ่งดอกพี่น้องเฮ็ดง่ายง่าย แล้วก็เตรียมของไว้เบิด ที่คลิปไปเฮ็ดให้เบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายกินง่าย มาปิดฝาอีกให้มันเดือดอีกเนาะ มาปลาแดกมาใส่ไปนี่ คือเก่านั่นแหละเพราะว่าแกงอ้อมเด้พี่น้อง แกงปีแบบลาวๆน่ะนะพี่น้อง โอ้ยน้ำขาวจุนพุนไปแต่แซ่บได้ปะเนี่ย อายห้วยห้วยอยู่ปะเนี่ยฮ้อนบ่ปะเนี่ยพี่น้อง ชิมมันกัน ลืมใส่อนุโมโตะอีกแล้วพี่น้อง ซองนี่กินอยู่ประมาณสามมื้อสี่มื้อบ่เนาะสิเบิดนะ ใส่ลงไป บ่ตวงเลยล่ะพี่น้องความมักนัวน่ะนะ เริ่มจะได้ละ ปิดผาก่อนจะเข้าเนาะ เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันแล้วก็ผักอีตู่ลงบัดนี้เฮามาบัดนี้เฮามาเปิดผาหม้อพร้อมกันปึ้ม โอ้คนอีหลีพี่น้อง อ่ะโรยใบแมงลักลงไปผักอีตู่เฮาเนี่ยนะผักอีตู่ลาวเฮาเนี่ยพี่น้องเอาลงไปหลายๆ หอมๆบัดนี้คนให้เขา คนไปคนมาเนาะพี่น้องคนก่อน โอ้ยมีกลิ่นหอมขนาดเลยหอมผักอีตู่พี่น้อง หอมผักนางตู้ว่าซั่น พอดีเลยแบบนี้ แต่ถ้วยมาเต็มตักเสิร์ฟเดี๋ยวกับปิดไฟ ปล่อยมันสุกเลยซะ สุกเลยได้นี่ซ้ำนี่สุกแล้ว เตรียมถ้วยมาพร้อมเสิร์ฟพี่น้อง ปิดไฟกันเนาะ นี่แหละพี่น้องเฮ็ดกับข้าวยามเช้าก็บ่ยากปานใดดอก อ่อมใส่ไก่เนาะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆ ป้าตัวความฮ้อนบ่ฮ้อนวะอายห้วยห้วยขึ้นมาพี่น้อง ตาเซฟเถอะเดีย จ้ะพี่น้องเป็นที่เรียบร้อยอายห้วยห้วยพี่น้อง นี่แหละค่ะคือครัวผู้ค้าหกๆนี่แหละจ้ะทางหลังพี่น้องเอ้ย ตื่นมาหน้ายังไม่ได้ล้างเฮ็ดกับข้าวพี่น้องมันเลยเป็นบ่งามปานใดเด้อ น้าสั่นหันหน้าใส่แสงไฟ เรียบร้อยแล้วบ๊ายบายมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง